ก็ต้องขอมาประมาณนี <famil> ้ประมาณนี้ปะาณเดินมาประมานี้องเไปดิาทำไมอะพ่อก็แอมันตไม่ได้แอมันติดไม่ได้แอมันติดไม่ได้แมันติดไ้เน่ยมันเส้งมันเแโอเค so h อา A A one one. 80? 80? 80 80 like Because he was big one only, We don't need big we, we go to to measure how how the size, what the size of the aircon, ok? You you write this for you So we need to call the one for aircon to come already? พอะไรอากาศหอพาไม่เอ่อถามันว่ายไร่ come, forward, come to shift. s h k yeah speak with your father maybe he can put the the pipe inside the wall ่อตจะรึกษาช่างแอร์ว่าอาจจะใส่ท่อลงไปฝังในผนังอะ้ยไม่ได้ มันมีป uh ัญหาเวลาเขาลืมเขาถอนนี่สั่งอันเนี่ยมันเมากก็ไม่คยังเลยเมากจะไม่ังเลย o r a t p s c e e อันนีอ the s i d e ฮะอันนี้อนอ๋อประเทศเขาอ่ะเขาสังกับนั้ั่งเาังประเทศจะแบบนี้ยก็พพวกต่างประเทศก็ทำสวย มันฝังไม่ได้ถ้าฝังมันต้องค่าผ่าปูนมาเลยผาแล้วมันจะขึ้นฟ้ามันจะทำได้เคราวนี้มันเป็นเสาหลักของไม่ได้ This will h a p p e มันจะทำได้คราวนี้ the b ป็นเสาหลักของไม่ได This cannot change cannot change true so one one aircon here one aircon here okay and what about the m a n come to make slide door he need to come soon yeah สไ i ด์ doors สิ่งไรก e he don't come just tell them what side we want he must to come he must to come with me we need to pay for it yeah okay mm hmm. but tell your father if you know the men slide doors need to come already when ใช่ l ห I? you ask me when right yeah อ๋อถ้าจะทำประตูสไลด์อะถ้าทำประตูเลื่อนสไลด์อย่างเงี้ย หนูจะเรียกช่างที่เขาทําประตูมาได้เมื่อไหร่พอหนูจะประตูอะไรประตูไม้ประตูกระจกประตูกระจกกระสอกแล้วกรมันต้องสอกควรจะต้องพ่นกับเบื้องตัวแล้วเกือบร้อยแล้วดันเสร็จดันวันชุ่มพุทธไทยไทยฟินิช after finish after tail okay so we need to know how how big will be the slide r from where to where อยากรู้ว่าประตูต้องยาเท่าไหร่อ๋อนี From here, 160, 167, yeah, 167, 167, and we need to know, honey, you need to write, Oh, okay, 167, yes, and from here, from here we need to be, oh, we need to go to measure to look how, how long it will be, work Look like a same. บ้างไม o นี่คือ22เซนน่าจุกิโอเ m น่าจ t h e นี่ค e อ80โอเ o น่าจุกิแล้วแล้วเราจะเอาสิ้นคัวยาวแค่ไหนคะ60เซนแล้วนี้60เซนสำหรั n สิใช่ไหมยา i ลอ o t ำห o ั i ส n ้น60ซนสำหร t บแค่เองอ๋อน่าจะประมาณนี้ตัวเก่านใช่ไหมเส t Okay. Look. So it will be up to here.